ผมเป็นคนกรุงเทพเกิดที่กรุงเทพ บรรพบุรุษผมเป็นคนกรุงเทพ ได้ร่วมสร้างกรุงเทพมากว่า สองร้อยสามสิบ ปีแล้ว ผมรักกรุงเทพ ไปเมืองนอกตั้งแต่สิบขวบ แต่ไม่เคยคิดแม้แต่ครั้งเดียว ว่าจะไปทำงานที่อื่นหรืออยู่ที่อื่น ในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา ความรักความผูกพันนี้ไม่ได้ ไม่ได้หายไปไหนเลยครับ ตรงกันข้ามครับกลับมีมากขึ้น พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเป็นทุกข์ครับ เป็นทุกข์ซ้ำซาก ทุกข์จากการเมือง ทุกข์จากน้ำ แต่ ท่ามกลางความทุกข์ ที่มี ทั่วทุกหนทุกแห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ผมได้เห็น ความสง่างามของกรุงเทพครับ ผมได้เห็นความ มีน้ำใจของคนกรุงเทพ ผมได้เห็นความเอื้ออาทรของคนกรุงเทพ และผมได้เห็นความรักที่คนกรุงเทพ มีต่อเมืองของตนเองครับ ผมมีหลักประกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ หลักประกันนั้นคือพรรคประชาธิปัตย์ครับ